นะครับอยากจะต้มขี้เพี้ยนะครับมาดูนี่เนื้อน่องลายเยอะอย่างนี้เลยนะว้าวโถ
คนเลย
ต้มเดือดๆนี่
สำหรับสาย
อืม โอ้โหดูสีสันครับ
แซ่บลุงเด่นบาด
โคตรขี้เพี้ยขมครับเนี่ย อืมน้ำจิ้ม โคตรโคตรอืม ก็ กินเนื้อมันต้องขาดอะไรมันก็ไม่อร่อยเลย กินกับสาวๆกินกับยายทันกินกับหญิงดาโอ้ยกินหอดอะไรเด้กินหอดอะไรเด้ เอาต้องต้องให้นาเล่มาก็ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาดูนะยายทันสักหน่อยว่าน้ำท่วมหรือเปล่าดูดูยายอยู่ไหนยายยายสวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
ครับ
<laughs>
อ่า
มีคนอยากได้ข้าวด่างบ่จ้า
วันนี้ <laughs> มีคนอยากได้ต้นกล้วยด่างใช่ไหมยายวันนี้ก็เลยจะให้ดูว่าอ่าข้าวด่างใครอยากได้นะวันนี้มีเมนูเด็ดครับเด็ดมากเดี๋ยวจะทำเมนูไหนรอดูเดี๋ยวดูดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บนึงโอ้บรรยากาศดีดีครับนาจะทัน โอ้นะน้ำน้ำดีด้วยยาย พี่น้องวันนี้มีเมนูเด็ดพอดีได้ เนื้อน่องลายชิ้นใหญ่เลยเนื้อน่องลายมา เจ็ดเจ็ดอันนะครับแล้วก็ได้อันนี้ผงผงนี่มาใหม่ อันนี้เพิ่งเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับก็เลยอยากจะมาชิมสูตรนี้ยังไม่เคยเอามาชิมนะครับวันนี้จะให้ได้เพื่อนๆได้ชิมกันนี่ หมาล่าครับ มาโฉมใหม่อันนี้เป็นโฉมใหม่นี่เป็นหมาล่าฉงชิ่ง สูตรใหม่ผงเฉฉวน อ่าเป็นหม้อไฟครับกินกับเนื้อน่องลายโอ้โอ้โจโจเลยบรรยากาศนาจะทันฝนเพิ่งปลูกข้าวได้สองวัน เขียวอยู่แต่จะทันก็เป็นห่วงว่าน้ำจะท่วมครับ ก็เออดีใจมาเป่งน้ำดีอยู่นะน้ำไม่ท่วมยายเนาะ นี่เพิ่งปลูกได้สองวันนะครับ
บ่ท่วมจั่งใดพุ่นเด้
ท่วมไม่บ่ยายเอาพูดนะ
ข้างล่างอยู่พุ่นเด้
อ๋อ ฟังเสียงเขียดครับพี่น้องเขียดจะนา นะเดี๋ยวเราเอาเสื่อมาปูนั่งทำกับข้าวกันเลยครับ มาถึงแล้วอ้าว บรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> บรรยากาศดีมากอันนี้ในมันเอา เพี้ยวหัวดีครับมีมีเพี้ยอยู่ในนี้เลยมีดีอยู่ในนี้ครับ ขมกิ๊ก นะวันนี้อยากกินเนื้อน่องลาย แกแถมมาไม่รู้ให้เยอะเลยเนี่ยนี่ ไตไตวัว อันนี้ยังไม่เด็ดอันนี้เด็ดเด็ดนี้
แก้ว
เกี่ยวนี่ เนื้อน่องลายครับข้างในมันจะมีน่องลายอยู่ทำเป็น เอ่อน่องลายลวกจิ้มแต่ว่าลวกจิ้มกับขี้เพี้ยยิงได้มากขมเลยเนาะ
จ้ะมักอยู่ค่ะ
วันนี้มีน่องลายมากี่อันเนี่ยหนึ่งสอง น่องมีหนึ่งขาหน้าขาหลัง คุณน่องลาย ไม่ได้มาน้อยนะ เหมามาหมดร้านเลยนี่ นี่เนื้อน่องลายทั้งหมดครับทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยมันจะอร่อยเป็นสด
ก๋วยเตี๋ยวนี่เหมาะพอละเนาะ
อ่า เราหั่นปุ๊บแล้วเราลวก
กิน
ลวกเสร็จแล้วก็กินเลยมันจะไม่เหนียวครับแล้วมันจะกรุบกรุบเด้งเด้งนะเนื้อน่องลายนี่ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ต้มขี้เพี้ยก่อนยาย เนาะ ต้มขี้เพี้ยให้หน่อยนี่ต้มขี้เพี้ยแล้วก็เรามีผักนะครับไหนละนี่แหละวันนี้จะกิน ชาบู พี่น้องนี่ ตั้งแก๊สแล้วก็ นั่งกินชาบูมากินข้าวอยู่นายายทันครับบรรยากาศดีๆ
ครับอยากจะต้มขี้เพี้ยนะครับมาดูนี่เนื้อน่องลายเยอะอย่างนี้เลยนะว้าวโถ สายเนื้อนี่ ถ้าต้มแป๊บเดียวมันไม่เหนียวครับแล้วก็เอาออมมันไปกินร้านนั้นก็อร่อยโอเคเดี๋ยวเรายายต้มขี้เพี้ยเลยเนาะ
จ้ะ
นี่เพี้ยหัวดีครับที่จริงแม่มันมันต้มมาแล้วนะแต่ว่า เราก็ต้มอีกทีนึงเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ยายเอาใส่เลย คนหนึ่งก็จะเปิดแก๊สให้
เข้มข้นดี
ต้มเดือดๆนี่
สำหรับสาย
อืมเดี๋ยวข้าวคั่วใหม่ๆยายทันเตรียมมาละพริกป่นใหม่ๆยายทันก็เตรียมมาแล้วครับก็ เดี๋ยวเราก็จะ ทำเจียวขมๆพี่น้องแล้วก็กินกับชาบูเราให้ขี้เพี้ยเราสุกแป๊บหนึ่งครับรับรอง
หลักร้อยไม่เดินทางเอาไว้ไปปงไปป่านี่มี เดี๋ยวจะเอากินชาบูนี่เลย ประหยัดดีเวลา มันแรงนะต้มปงต้มปลานี่ สบาย
โอ้ย
โอ้ย
นี่แหละของแท้
แห้งอีหลีลุงเด่น
อืม ต้มสุกแน่นอนนะนี่กินกับชาบูครับ เอา ชาบู
ดีดีดี
ชาบูเนื้อน่องลายครับแต่วันนี้ วันก่อนกินชาบูอะไรนะ
ชาบูอ่า
เอ่อเครื่องในรวมเนาะวันนี้จะกินเนื้อน่องลาย ลวกจุ่มแต่ว่าวันนี้เรามีนี่แหละยิงดาเนาะเรามีแซ่บให้ยิงดาเลือกเราจะเอาถุงไหน
มันกินนั่นที่ยัง
ลุงเด่นว่าอันใดอร่อย
เนื้อสัน
ยังไม่เคยกินสักอันเลย ยายเอาเลยนะยายนะใบมะกรูดเมื่อกี้ผมมีนะเราเอาใบมะกรูดมาใส่ทั้งสองช่องเลยน้องยาเอาอันไหนดี
เอาอันนี้
มีสามตัวนี่
จ้ะ
ลองดูหน่อย นี่สูตรนี่ครับ อืม เขาก็จะให้เป็นถุงมาอย่างนี้โอ้ตรงนี้มีน้ำมันด้วยตัวนี้แพงกว่าที่เคยซื้อมากินครับ
ดูดิ ดาดาเอาคามาแม่แม่ไปฝานคา
เขามีอย่างนี้ครับ เผ็ดชาเผ็ดร้อนนะเดี๋ยวเราจะมีสองห้องห้องหนึ่งคือสูตรน้ำใสห้องหนึ่งก็ สูตรนี่แหละ แต่ว่าก่อนอื่นเลยใส่ซุปซุปก้อนซุปเนื้อก้อนหน่อยอันนี้เสร็จแล้วยายเดี๋ยวให้ยาย ผมเดี๋ยวจะทำแจ่วของโค้มกินพี่น้อง ใส่ไปเลย นี่เดี๋ยว ฟังเสียงเขียดไหมบรรยากาศ บรรยากาศได้มากเลยเนาะ
อากาศก็ดี
นี่เขามีน้ำมันให้ด้วยนะ
ดีจังเด่นสิกินชาบูมาให้กำลังใจเขา
อ่า เอาใส่จริงๆน่าจะเอาห้องนี้เดี๋ยวจะค่อยหมุนเอานะใส่หมดเลย มันเผ็ดนะ แต่มันเข้าท่าดีแหละ
ให้กำลังใจเขาน้อย
แต่นึกว่ามันท่วมเยอะกว่านี้นะยายเนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะ
ก็จังดีอยู่ถ้าว่าตกแห้งกว่านี้ก็
ใส่หมดเลยครับใส่ถุงหนึ่ง เอามาดูใกล้ๆนิดนึงเนี่ยใส่ใส่นะ
ถ้าถูกว่าเผ็ดโพด
เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยบีบใส่ไปเลย
ครับตั้งแป๊บเดียวก็ โอ้เริ่มจะเดือดแล้วครับนี่โอ้น่ากินเอายาย ก่อนอื่นเลยต้อง
ก่อน
แจ่วขมๆพี่น้องแจ่วขี้เพี้ยครับทำเยอะๆเลยยายเดี๋ยวเราจะซด นี่ อืม น้องหญิงดาก็จะช่วยยายหั่นต้นหอมหอมแดงใส่เนาะ คนน้ำลายไหลละ โอ้ยฟิวทำไม
โอ้ยหอมหอม
background สวยสวยไหมยาย เนาะเบิงดอยพระบาท
งาม ดอยพระบาทก้อน
ดอยนี่ ที่มาของเห็ดเลยนะครับอายายใส่เลย อืม นี่ใส่ขี้เพี้ยหลายๆ เน้นๆกินชาบูคนจีนนี่เขากินหม่าล่านี่เขาก็กิน น้ำจิ้มซุกี้แล้วก็มีแต่ว่าเขาอาจจะกินกับอะไรไม่รู้แต่ของเราเนี่ย แจ่วขี้เพี้ยครับ แจ่วขี้วัว นี่ ใส่ผงนัวจักหน่อย ใส่หลายใส่หลายอ้าวนะครับนี่ของดีอยู่ตรงนี้ครับ
ของดีอยู่ตรงนี้ตีแก้วนี่ฮะ
นี่แหละขมตายเบาเรื่องครับเป็นเพี้ยหัวดีครับ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวให้ซอยหอมแดงรอมันเย็นแป๊บนึงเนาะซอยหอมแดงใส่ เอาต้นหอมผักชีใส่ครับนะ เนื้อน่องลายหั่นมานี่ก็ สามารถได้นะ สามารถอุ้ยหอม
จุเลยเนาะ
หอม
หอมข้าวคั่วหอม
ข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วยายทันขึ้นคั่วเมื่อวานตอนเย็นครับ
บักนาว
หอมระเบิดระเบ้อเลย น้ำลายน้ำลายแตก อินดาซอยให้ยายเลยนะใส่เลย แซ่บกันแน่นอนครับวันนี้ บรรยากาศก็ดีดี เอายายชิมหน่อย ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะนะครับ แต่ว่าคมนี่เป็นยังไงยาย
คมนี่คม
คมไม่ไม่พอบอกนะเจ้าของบริษัทดีวัวมานี่เอง
คมแล้ว
<laughs> เจ้าของบริษัทดีวัวอ๋อฝากประชาสัม เอ่อฝากประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อนๆที่สั่งดีตอนนี้นะมีสี่สาห้าอำเภอนี่แหละที่ บริษัทขนส่งเขาบอกเขาจะ เขาเขางดเขางด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ค่อยแจ้งอีกทีนึงเนาะ ถ้าเพื่อนๆสั่งในที่เพจเราจะดูให้อีกทีนึง นะครับ
แซ่บน้องเด่น
ใครที่สั่งดีวัวสั่งพริกลาบก็มีบางอำเภอนะครับที่ที่ส่งเข้าไปไม่ได้บริษัทขนส่งเขาขอเขาขอก่อน แถวอยุธยาแถวนี่แหละแถวจังหวัดสีแดงๆกันนะครับ เอายายเติมเลย ใส่หอมแดง นะ น้ำจิ้มครับนี่น้ำจิ้มชาบูครับ ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอมขอให้มีเพี้ยเข้า สุดยอด โอ้โหดูสีสัน
แซ่บน้องเด่นบาน
อืมดูสีสัน เอามาลุงเดือนขอ ขอจุ่มอันนี้สักทีเฮ้ยไม่ไหวละ
แสบตา
เป็นยัง หญิงดาร้องไห้เหรอ
สิ่ง
ซึ้งอะไรอ่ะ เห็นเขียดเราเขาร้องเขียดมีคู่เหรอเขียดร้องนี่หญิงดาร้องไห้เลย เอ้ย
ไอ้สร้อยหอมแดงมาดิแม่
เป็นยังไงยาย
แซ่บแล้ว
ได้เลยบ่
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวนะชิมชิมหน่อยลุงเด่นขอชิมหน่อย นะครับขอชิมหน่อยเด้อ แจ่วขี้เพี้ย
เห็นไหม ลุงเด่นคมบ่
อืม อยากกินลาบ
พอดี <laughs> อยากกินลาบซอยก็ได้เด้อลุงเด่นเนี่ย
ฮะ
ซอยจูก็ได้ซอยบางๆ
อืม สุดยอด โอ้ยอร่อยจริง โคตรเข้มข้นเลยอ๋อตัวพี่น้อง คือ
ไปได้บ่เนาะ
เพียเก้าครับ สุดยอดเลยเห็นป่ะโอ้ นี่ครับผมตายมาเอาเรื่องครับโอ้โหดูครับน้ำซุปได้ที่แล้วนะนี่น้ำซุปน้ำใสน้ำข้น
โอ้ย เออ
อ่าเอาเยื่อมันออกหน่อยเนาะ
เอาเยื่อมันออกก่อนแล้วก็
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเลยขอจิ้มสักคำหนึ่งเด้อวันนี้นะ
ซอยบางๆ
จิ้มแจ่วขมๆสักคำนะพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวยิงดาเอาลืบเอาหนังออกแป๊บหนึ่งครับ
ได้พลังนี่แหละ
ป้า นี่ครับยิงดาเดี๋ยวลองตัดครึ่งให้ดูหน่อยนะถ้ายิงดาลืบออกเสร็จนะ ตัดตัดตัดแบบตัดกลางเลยจะได้เห็นเออจะได้เห็นเนื้อน่องลายมันเป็นยังไง
เนี่ยเหรอ โอ้
โชว์โชว์น่องลายนะ นี่อ่าหั่นบางๆให้ลุงเด่นมาสักสองชิ้นเนี่ยนะหั่นเลย
บางๆแล้วสิ
โอ้ยน้ำลายไหล
ไม่ต้องบางมากก็ได้นะผมผมจะไม่จุ่มนะโอ้ยอันนี้ลวกลวกเสร็จ
อันนี้แบบเหมือนอันนั้นไหมชาบูในร้านเขาแบบแบบแกว่งน้ำมันเฉยๆไหมนั่น
เออ ครับ ขอลุงเด่นขอนาอีกนิดนึงอันเดียวจะเอา ลองทดสอบกับ
เนี่ยเหรอ
นาเอานานั่นอีก
ได้ยัง
ยังยังนานามันไปอีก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 
เนี่ยเหรอ
เออเยอะไปคือนิดนึงเออนั่นแหละเออ
เอาหรือยัง
เออนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิ้นใหม่ก็ได้เอา
เออ
ประมาณไหน
ไปอีกนิดนึงเออนั่นแหละอ่ะ
เนี่ย อ่า
เอาละพี่น้องเนื้อน่องลาย นะจุ่มนิดเดียวครับนะให้ตามนี่หน่อยจุ่มกับน้ำร้อนๆเนี่ยนะครับนี่น้ำชาบูร้อนๆนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ เวลาทานก็อย่างนี้ครับ โคตรขี้เพี้ยขมครับเนี่ย นี่โอ้โหฉ่ำมาก อืมฉ่ำๆยังไม่ได้ใส่ผักนะครับเนี่ย อืมน้ำจิ้ม โคตรโคตรอืม อร่อยมากเดี๋ยวให้ยินอาหารแป๊บนึงอืม
คมตายบ่เอา คมตายบ่เอาเลี้ยงบ่ลุงเนี่ย
เวลากินพวกนี้อย่าไปจุ่มแล้วก็ต้มจนสุกแล้วมันจะเหนียว
อย่าแช่นานเนาะ
อืมคือเหมือนเรากินปลาจุ่มจุ่มแล้วก็เอากินเลยอร่อยมาก ด้วยโอ้เหมือนไปกินร้านอาหารเลยนะหญิงดา
จ้า
ดูสิครับนี่ โอ้เรียงแล้วก็จุ่มกันไป
ฝึกฝึกไว้ฝึกไว้
อืมคือก็เห็นเออลุงวันลุงเด่นว่าจะชิมวันนี้อันนี้เป็นไตวัวครับ
นี่แบบ ตัวแก้ว
นี่ บักแก้ว วันนี้เอาจุ่มนี่สะบอป่ะ จุ่มนะสะบอนะนี่ครับฮ้อนๆเอาจุ่มเอ่อ
บักแก้วนี่มัน กินกวบกวบดีได้เลยทุกเดือน
กรอบๆบ่ยาย
เออกรอบ
อืม เอาแล้วยาย ยายเจอมีดคมครับจับมีดปุ๊บยังไม่ทันได้ยังยังไม่ทันได้หั่นเนื้อเลยมีดซุบใส่มือก่อน
อยู่บ้านมันบ่เคยอันนี้นะ
อยู่บ้านมีดไม่คมอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อืมได้อันนี้อยากอยากชิมอันเนี้ย โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเอายิงยาจัดเลยครับจัดเลย มายายขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
แล้วยังมายิงดาน่ะมีเยอะนี่ฝั่งนี้ยังกินไปแค่นี้เดียวเองนะครับเนี่ย
ลุงเด่นกรุบๆเลย
นะ นี่นี่กรุบกรุบนี่นะครับพี่น้อง นี่เป็น
แก้ว
ไตไตวัวครับนี่เอาจุ่มไปเนาะ อันนี้อันนี้ต้องนานนิดนึงแต่จะนานเกิน เดี๋ยวไม่หวานครับเคยไปกินหมูกระทะไหมครับกินเขาเรียกว่าเส้งจี้นะครับมันเป็นส่วนตัวเดียวกัน นี่จุ่ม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 เลยอืมเอาละครับพี่น้องดู สำหรับสายเนื้อนะโอ้นั่นนี่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนี่ครับซุปลวกมาใหม่ๆแล้วก็จิ้มไปเลย ไตวัวครับ จิ้มแจ่วขี้เพี้ยขมๆกินกับโหระพากินกับใบมะกอกหน่อยหนึ่ง เหมาะครับฮะลองชิมดูหน่อย ก่อนที่เราจะตั้งขึ้นเวทีกลางกินกัน โอ้ อืม
เป็นยังไงนะลุงเด่น
หวาน โอ้อร่อยกว่าหมูเนาะหอมดี อืมยายลองชิมดู
ของมันก็ต้องแซ่บกว่าหมูเลยล่ะ
ครับ อืม ยายลองชิมดูยาย บักแก้วหอมเนาะ
แจ่วแจ่วงัวมันก็แซ่บแล้วมันก็
ครับ หอมดี ยายไม่กินเผ็ดก็ยายไม่ต้องกินหม่าล่าเนี่ยเผ็ดๆก็กินตัวนี้
ก็สิเผ็ดอยู่แต่ว่า ก็สิมาจิ้มอันนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวล่ะเอาถ้วยใส่
อืม ตักน้ำจิ้มใครน้ำจิ้มมันครับซดเข้าไปผักเรามีเยอะแยะนะใส่ผักอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบอืม อืมเอายายลองชิมดู นะครับ อืม
อืม
เอาแม่ยิงดาเอาแม่ไม่ต้องรอจัดเลย
แซ่บ
ค่อยเถอะ ไอ้ลองเบิ่งกันนะ
กรอบกรอบไปแหละครับ
ค่อยๆ
ขอบักแก้วก่อนเนาะ
บักแก้วงัวครับ
แซ่บ
โอ้บรรยากาศได้เนาะ
จ้ะ
เหมือนกับเขาเปิด เปิดเพลงอะไรสักอย่างเนี่ยก็ออฟแอฟแอฟ
<laughs> เสียงเสียงกบ
กินกับยอดบักกอกเปรี้ยว
ครับ
โอ้น้ำจิ้มก็หอมเนาะ
ๆแซ่บ
โอ้ยน้ำจิ้มขี้เพี้ยแท้เนาะโอ้ยนี่ครับ ยิงดาจะโชว์กิน
อัน ค่ะ อืม มันหวานอะ
หวาน
หวานเนาะหวานกรอบๆเนาะอร่อยดีเนาะ
กรอบอืม หวานมันพลอยบ่เหนียว
อืม เอาเลยเอาเลยมาเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลยครับเนี่ยนะ
เอาใส่ละหายหรอ
เดี๋ยวถ้าหายนานแข็งนะยาย
จ้ะ
กินจุ่มแล้วก็ต้องกินเลย มันจะพอดี นะมันจะพอดี จบจบสดสดเข้าไปอืม อากาศก็ดีไปนั่งกล้องตั้งกล้องกินข้าวกันเลยครับวันนี้แซ่บๆครับ
แซ่บ
มีคนบอกนะยายว่าไอ้ เนื้อน่องลายเนี่ยเอาทำแหนม
จ้าแม่น
ก็ได้อยู่
เออเขาบอกเนื้อน่องลายเนี่ยทำแหนม
แหนมก็อร่อยสิ
เขาบอกทำแหนมแซ่บเขาว่า
ที่ที่เมื่อก่อนยายผันเลาทำขายแหม
ทำแหนมไหมนะ
จ้ะ
อ๋อ ไอ้ตัวนี้เป็นเอ็นแก้วนะครับเนี่ยจะอร่อยเดี๋ยวเราลืบหนังไอ้หมุนนี้นะลืบออกเมื่อกี้ก่อน
โอ้ เบิ่งยายเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่
โอ้ทำนี่ก็ทำแหนมต่อได้ครับ วันก่อนจะทันก็ทำแหนมไอ้แหนมด่วนเนาะแหนม ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ก็อร่อยเลยวันนั้นนะ
มันเหนียวเลยจุง ด่า
อะไรบาง
เหนียวไหม
นี่นะ ซอยบางๆมันเหนียว
ๆอะไรบางๆนั่น
อืม
ไม่
แซ่บ
ไม่เหนียว ยายผมไปกินร้านอาหารมาเขาทำออม
ออมเส้นเหลือแซ่บ
ครับครับออมใส่ผักชีลาวใส่มะเขือใส่อย่างเนี้ยใส่น้ำปลาร้าหยอดปลาร้าหน่อยโอ้แซ่บครับ มันไม่เหนียว ไอ้พวกที่เราลืมมาตรงนี้นะเอาใส่หม้อต้มเลยก็ได้เด้อนี่นะ นี่นะเดี๋ยว ยิ่งทำให้น้ำซุปเข้มข้น เนี่ยเขาบอกเอาเนื้อน่องลายเนี่ยครับไปทำแหนมพี่น้อง แต่ต้องหั่นบางๆเหมือนยิงดาผมว่ามันกินง่ายดีเนาะ
จ้ะ
มันมันมันไม่เหนียว
แล้วเราจั่งซี้มันก็สุกเร็วนี่จั่งซี้ได้กินเร็ว
ครับ
โอ้ยหอม
อุ้ยใส่ ใส่ใบหน้าไปหอมมากเลยใบของยาทันเนี่ยใบอะไรแหละ
อันนี้คือใช่
ขึ้นช่าย โหระพา ขึ้นช่ายเข้าไปครับ
ในละถ้วยมีอีกบ่มีเอามาสดน้ำร้อนๆเลย
อ่ะ
อากาศจังสิคือสิแซ่บ
ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง
พ่อยายสดน้ำโชว์นะยาย ใส่อันนี้เข้าไปถูกต้องเลยยาย ไหนละ ถ้วย เอาถ้วยน้ำจิ้มเรานี่แหละกินกันนี่นะไหนละตะเกียบผม นี่ จะใส่อันหนึ่งล่ะ ดูนี่นี่นี่ ตะเกียบหายไปนะ ตะเกียบหาย เอาเด้อสิเอาเด้อ นี่แหละ เส้งจี้สุดยอดเลย กรอบนี่ใส่มาล่านี่
อืม
หนึ่งสองอุ้ยหาย เอา ใช่ไหมเนี่ย
เอาไหมอีกไหมหาย
เอาหาย มันสีบะแซบเด้ หายไปนะ หาย
ช้อนช้อนเราไปไดฮึ
ไป
ซ่อนหายบ่
ช้อนเราไปถ้าคนหาแหม
โอ้ใหญ่สดไหม
โอ้
เอาลุงเด่น
ฟังเสียงสดพี่น้อง
ซดน้ำร้อนร้อน
อืม
น้ำมันก็แซ่บแซ่บจ้ะ มันฮ้อนๆอากาศเย็นเย็น แซ่บ
มันกรอบไปเนาะ
กรอบแซ่บ
โดนน้ำร้อนปุ๊บ เนื้อน่องลายมันเด้งขึ้นมาเลยครับ
บ่เหนียว
แต่ถ้าต้มน้ำก็นี่เหนียวนะยาย เราพี่น้องด้วย ของยายทานนี่เป็นน้ำซุปธรรมดา
น้ำซุปหอมใส่ผักอันนี้เข้าแล้วหอม
อืมร้อนเกิน
ร้อน
โอ้อร่อยจริงเนี่ย
อร่อยหอม
แซ่บจริงครับ
แค่แกว่งสองสามที่นะลุงเด่นเอาขึ้นมาพอดีเลยนะ
ครับ โอ้ใส่ผักชีลาวใส่ใบนี้เข้าไป ไม่ใส่ผักชีลาวเหรอเมื่อกี้
กินกับเอากินกับเอาอืม
หอมเนาะ อ๋อนี่ต้องกินกินกับอะไรเนาะ
ผักชีเอาไปใส่น้ำแล้ว ถ้าโดนมันขิว
อืม
ต้องกินกับ
ขอขอคำหนึ่งนะพี่น้องนะ
อยากแต่ว่าอันนี้ใส่ได้นะ
เนื้อน่องลายเด้อขอคำหนึ่งเด้อ เนื้อน่องลาย
อันนี้ใส่ได้
ครับ อืม กินสดอร่อยมาก
อืมอันนี้ก็เป็นนี้ใส่ได้
สัญญาณประกอบห้อง
วันนี้อากาศดีครับเหมาะสมที่จะนั่งกินชาบูกันแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้ากินเนื้อแบบนี้แล้วขาดนาเล่ไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ work นะโทรหานาเล่อยู่แต่ว่าช่วงนี้นาเล่ก็งานเยอะครับงานแกก็หลายเนาะทั้งงาน ทั้งสวนทั้งนาทั้งไร่ครับก็หลายอย่างก็ พยายามโทรหานาเล่อยู่เดี๋ยวจะมีฝนตกหนักแต่ว่านาเล่ก็อยากให้นาเล่มาชิมกับลุงเด่นนะครับขี้เพี้ยขมๆอย่างนี้ถ้ากินแล้วลุงเด่นได้ชิมแล้วนาเล่ไม่ได้กินด้วยเนี่ย ไม่ถึงเลยแต่ว่าวันนี้สุดยอดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มขี้เพี้ยขมๆแล้วก็มีเนื้อน่องลายหั่นใหม่ๆแล้วเวลาเราเอาไปโดนกับความร้อนนะครับ จิ้มลงไปกับน้ำจิ้มขี้เพี้ยโอ้โหพี่น้องเอ้ยมันทำไมมันถึงอกถึงใจมากนะครับเอานั่งกินไปก็รู้สึกจะมืดฟ้ามืดฝนมาหลังลุงเด่นแล้วนะครับแต่ว่าก็นั่งกินกันไปบรรยากาศดีมากวันนี้ครับก็เป็นแคมปิ้งเป็นมินิ กินข้าวนอกบ้านครับคนครอบครัวด้วยกันก็มานั่งกินกันแบบนี้ก็รู้สึก happy ดีนะครับกินกันไปยาวๆนะครับดูอีกสักพักหนึ่งฝนพายุ ตัวใหญ่เลยครับมาเกือบถล่มนาใจทันครับจะเป็นแบบไหนรอตามดูนะครับ
อันนี้อันที่ว่าอันเขาอันอันเขาขาวเมื่อกี้นะยาย
โอ้อีหยังก่อนเนี่ย ยังเอออันอันที่สงสัย
เนี่ยยายทันยังไม่ได้ชิมแต่ว่ายิงดากับลุงเด่นชิมแล้ว ลองให้ยายทันชิมดู
แซ่บบ่ยาย
อืม
บ่เหนียวเลยเนาะ
เป็นยังไงยิงดา
เป็นยังเหรอฮะ
แซ่บ
ของดียาย
แซ่บหอม
นะ โอ้พี่น้องดูบรรยากาศครับกินก็ชมบรรยากาศไปฝนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มจะค่ำยายทันก็ เริ่มเศร้าหายเครียดจะบอก
แดด
ข้างหลังก็คือดอยพระบาทครับเห็นไหมครับ
มันยังแดดอยู่ได้ลุงเด่นเห็นบ่
อืม ก็ยังไม่ค่ำมากเนาะ
อืม น่ะเป็นบ่ดอยยังแดดอยู่
ครับ ยายทันกินของแซ่บๆก็เอิ้นเอิ้นน้องชายมาว่า ตะเล่ตะเล่โอ้ผู้ใดเนาะมาเด้อพี่น้องมากินข้าว
โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงครับฟังเสียงฝนก็
แต่ว่าสิโดนอยู่เด้เนี่ย
นั่งกินกันไปยาวๆเด้อ นะครับ
ป้าเนี่ย
ไฟก็ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรเนาะกินมืดๆเจ้าหน่อยก็เป็นอย่างไรเนาะ
บ่เป็นหยังแล้ว
แซ่บๆๆอ่ะพี่น้องกินกันไปยาวๆนี่ นี่อีก ไม่ใช่น้อยๆนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณ นี่เดี๋ยวคือจะทันเอาทำ ทำมันนี่ก่อนคือจะทันเอาทำแหนมแซ่บๆฮ้อนๆ โอ้จานเนาะยิงดาเนาะ
โอ้ จ้า
โอ้ไปแป๊บนึงครับพี่น้องฝนฟ้ามาแรงมากเลย โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วแป๊บนึง โอ้ จังไดย่ายจังได
โอ้
เออ
มาแห้งก็โมเลย
เออนาจะทันจะเป็นยังไงเนาะปลูกข้าวได้สองวันนะครับพี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวมา
โอ้ตายแล้วพี่น้องฝนมาแรงนะครับโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
โอ้โหนั่งกินข้าวกันไปครับพี่น้องพายุมากล้องเด่นเป็นฝ้าหมดแล้วครับคือเริ่มจะมาเรื่อยดูดูข้างหลังจะทันกับหลังยิงดานครับตอนนี้คือลมมันแรงมากนะครับต้องปิดเสียงออกเลยแล้วก็ลมมันแรงมากแล้วก็ทำให้สาดที่เราปูอยู่เนี่ย ปลิวมาโดนหลังเราเลยครับคือลมแรงมากพายุกำลังกระหน่ำครับก็ลุ้นให้กับกำลังใจยายทันด้วยนะยายทันทำนาอยู่นี่ก็คือ ที่มาอยู่ทุกวันนี้ยายทันก็มาเฝ้านาครับกลัวน้ำจะท่วมนาเพราะว่าเพิ่งปลูกข้าวได้แค่สองวันเองครับก็นั่งกินไปชมบรรยากาศถึงแม้ฝนจะตกก็นั่งกินกันไปได้เรื่อยๆครับนี่ก็ชมบรรยากาศไปกินไปดูกันไปบรรยากาศดีๆแบบบ้านนอกเราครับนะนั่งกินไปคุยไปฟ้าก็เริ่มจะร้องเหมือนกันนะครับบางทีก็บางชุดก็มีเสียงฟ้าผ่านะครับ นี่ครับยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่น่องนึงนะครับนี่น้ำจิ้มก็ขมๆเลยเดี๋ยว คิดถึงนาเล่มากนาเล่กำลังให้นาเล่มาช่วยหน่อย ต้องห้องหาตัวช่วยต้องให้นาเล่มาช่วยหน่อย
วันเนี่ย ว่าโอ้ยเบือนมากพี่น้อง
ครับ
เพื่อความแซ่บ
ครับ
แซ่บผู้ใดต้องเบือนไปหาเหรอ
ครับคิดถึงนาเล่แล้วเจอแบบอุ้ย
คนเฮา
มันยังเหลือเยอะมากเลยเราอาจจะ
โอ้ยนาเลมาล้างบางเลยว่างั้นผิดผลโรงเรียนเนาะ
ครับ
นาเลพา
พายุมาพายุหนักเลยครับวันนี้นะ
ท่ามกลางสายฝนมาเลย
ครับ
อดบ่ได้ได้ยินสายเนื้อเนี่ยได้ยินว่าเนื้ออยู่หันบ่ได้
ครับ กินเนื้อนี่ถ้าไม่มีนาเล่นี่มันไม่มันไม่ถึงอ่ะผมว่านะถ้ากินกินเนื้อกินพวกนี้นะถ้ามาแล้วก็
นาเลก็ตะเกียกตะกายมากกัน
บอกว่านาเล่ว่าพอจะว่างไหมขอรบกวนนิดหนึ่งนาเล่มาช่วยมาช่วยหาโรงเรียนนิดนึง
แซ่บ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 
ครับ
สมความไอ้สมความไอ้ทุลักทุเลมาจักหน่อย
แซ่บอยู่เนาะ ครับ ครับ ฝนก็ตกหนักหน่อยแต่ว่าก็ก็
บ่หยังคือ
กินเนื้อมันต้องขาดนาเล่มันก็ไม่อร่อยเลย กินกับสาวๆกินกับยายทันกินกับหญิงดา
อืม
โอ้ยกินหอดนาเล่เด้กินหอดนาเล่เด้ เอาต้องต้องให้นาเล่มาก็แต่ว่าฟ้าหลังฝนนาเล่เนาะฟ้าหลังฝนนี่มัน
เย็นชุ่มฉ่ำสบายติดแอร์ธรรมชาติ
โอ้ย ฟ้าหลังฝนนี่ ครับ
เดี๋ยวนี้ประมาณจัก
ครับ
สิบแปดสิบเก้าองศาเนาะโรงเรียนนั่นน่ะซ้ำนี่แหละกำลังจ่อยพอดี
ครับโอ้เย็นอากาศเย็นมากเลย ครับอากาศสบายอากาศดี
แต่ว่าน่าจะท่านอาจจะขาวมาจักหน่อยแต่ว่าพอดีเราก็เป็นหยังดอก
นะ เมื่อกี้ตกหนักนะเห็นไหมยายทันยายทันเงียบแล้วพี่น้อง
แต่ว่า
พรุ่งนี้จะพายายทันไปเก็บเห็ด รอดูนะครับมื้ออื่นนี่เออ
<laughs> เออ
จะพายายทันไปเก็บเห็ด
ยามบ่ยามบ่
โอ้ยิงดาก็ยิงดาหลับคืนนี้ก็คงไม่หลับแล้วยิงดาหลับไปก็
เอ้ย
ตั้งนาฬิกา
เห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคนเลยแหละพี่น้อง
ตั้งนาฬิกาปลุกเลยแล้ว
ครับ
ตั้งจี
ก็
พี เอส ไว้ไว้
ครับก็กินกันไปยาวๆเดี๋ยวอาจจะไปไปกินกันนิดๆหน่อยๆตอนเพราะมันยังเหลืออยู่ก็แต่ว่าอร่อยนั่นเลยเนาะ
ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
สูตรอ่าสูตรอันนี้ก็อร่อยนะเพราะว่า
ทั้งมาลาทั้งไอ้ขี้เพี้ย
ครับอันนี้สูตรนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นมาขายนะแล้วก็ รสรสชาติดีเนี่ยคือว่าโอเคกินใส่
ถูกปากคนไทยคือเฮาเนาะ
แต่ว่ายัง
ละมุนละมุน
ยังอันนี้พูดพูดตรงๆยายทันบอกว่าชอบหญิงดาบอกชอบไอ้สูตรก่อนโรงเรียนเนี่ยเผ็ดชาเผ็ดร้อนจะลิ้นชาหมดเลย
มันเผ็ดจ้า มันเผ็ดเกิน
อ่าแต่ว่า
แต่ว่า
อันนี้
แต่ว่าเขาบอกอันนี้อร่อยแต่ผมกับน้าเล่กินแล้วรู้สึกว่า
โอ้ยมันต้อง
เบา
มันไม่
มัน
ไปบ่
ชาเกิน
มันมันบ่จวดว่าจัด
มัน เบาไปบ่สำหรับ
อ่าแต่มันกลมกล่อมแต่มัน
แต่ว่าก็แซ่บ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 
ครับครับอร่อยแต่มันมันไม่แบบชาลิ้นอย่างเงี้ย
แซ่บบ่แซ่บมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำซุปเฮาซะก่อนว่าหั่น
เออ อ่ะหมดเกลี้ยงเลย แห้งเลยแห้งเลย ก็นะเห็นไหมแห้งเลยก็กินกันไปยาวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยว นาเล่ผมสั่งเมนูเด็ดพ่อใหญ่แหล่ไว้เป็นเมนูไหนรอติดตามแล้วกัน
ฮะ อ๋อ อีกแล้ว
นะ โทรมาหาผมเมื่อกี้แล้ว
อีกแล้ว
โทรมาบอกไม่ใช่โทรมาไปหาที่บ้าน ตั้งน้ำไปรอแล้วนะจะเอาเลยไหมบอกโอ้ยสามโมงกว่าแล้วไม่ทันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เอาเพราะว่า
เออ ต้องรอนาเล่ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยอยากให้นาเล่มากินด้วยนะ
ได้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 
เยอะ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 ต้องรอดูด้วยกันนะครับก็
ได้ยินว่า
ครับ
เหมาเป็นเหล้าเลยว่ามันว่าโรงเรียน
เออ แกก็บอกเลี้ยงก็ไม่ไหวแล้วเอามาจัดเลย
ได้ยินว่านั่นน่ะเดี๋ยวพี่น้องว่าเจอเป็นเมนูหยังเดี๋ยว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 ต้องรอติดตาม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะฮู้ว่ามันอีหยัง
ครับ
<laughs> นี่แน่ แต่มื้อนี้ก็โอ้ขนาดนี้นะนาเล่มาแบบ
พอได้นะเลยนะรสชาติได้อยู่เนาะ
ตบได้โอ้ย
ผักผักก็โอเค
บ่ได้ละแซ่บใจเฮ็ดนี่โรงเรียน
ครับครับครับ
เพราะว่าเนื้ออยู่แล้วสายเนื้ออยู่แล้วเนื้อน่องลายอีกต่างหาก
ครับครับ ครับผม
อืม
แซ่บสุดยอดก็ไปแล้วครับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหญิงดานะครับขอบคุณยายทันเดอร์ขอบคุณนาเล่นะครับขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพา
พากินพาเที่ยวเป็นกำลังใจให้ยายทันเดอร์น้ำจะท่วมนาเด้อ
พาเที่ยว
ไปแล้วครับยายทันเดอร์ขอบคุณหลายๆครับครับครับไปแล้วนาเล่ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
อ้าวขอบคุณครับเด้ อ
มันมีแต่เหตุการณ์ด่างๆหลายมันก็เลยด่างไปนำเลย
เอ้านาเล่จะขายอยู่บ่
อะไร
เขาด่าง
กล้วยกล้วยด่างนี่เยอะนะนาเล่จะมี
ข้าวด่างครับข้าวด่างขาย
เอาไหม
<laughs> มีประมาณสิบห้าไร่ครับ
อ๋อ เอาไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับสนใจทักมาเด้อเข้าด่างพี่น้องพี่หมีหัวเราะพี่หมีหัวเราะแบบ
ข้าวด่างครับ
<laughs> ไอ้ตาเล่ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอีกรอบครับผม